ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักนิยาย เนื่องจากทางสำนักไม่ได้เปิดการสร้างรายได้เพราะกลัวสำนักปลิวจึงอยากขอแรงสนับสนุนจากศิษย์ที่มีจิตศรัทธาและต้องช่วยเหลือสำนักเงินที่ได้รับทางสำนักจะนำไปปลดล็อกนิยายตอนใหม่จึงเรียนมาเพื่อทราบ ตอนที่ หกสิบสาม เปลี่ยนตัว สามารถรับหมื่นภูผาทลายน่านน้ำด้วยมือเปล่าได้โดยที่ไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ความแข็งแกร่งที่เหมาฉางเฟิงแสดงออกมาทำให้ทุกคนต้องตะลึง ต้องรู้ก่อนนะว่านี่คือไพ่ลับของเซินถูกูแม้แต่นักสู้ขอบเขตฉีซวนขั้นที่เก้าชั้นกลางก็ยังไม่กล้าที่จะต้านทานมันตรงๆ หรือว่าความแข็งแกร่งของเหมาฉางเฟิงนั้นเทียบเท่าได้กับนักสู้ขอบเขตฉีซวนขั้นที่เก้าชั้นปลายหรือสูงสุดแล้ว ปรัชนีอัญประกาศคู่ เหมามองเขาถึงกับสงสัย นี่คือหลานชายชอยของข้าจริงๆไปที่เหมาฉางเฟิงด้วยความตะลึงว่านี่อาจจะไม่ใช่เหมาฉางเฟิงแต่เป็นคนอื่นที่ปลอมตัวเป็นเหมาฉางเฟิงแทน อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเหมาฉางเฟิงยังไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้เลยแต่เวลาสั้นๆไม่ถึงเดือนเขากลับแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง ต่อให้ทานยาระดับเซียนเข้าไปก็ยังไม่เปลี่ยนไปขนาดนี้เลย เหมาฉางเทียนเองก็ถูกความแข็งแกร่งของญาติที่ไม่เคยเห็นอยู่ในสายตาทำเอาตกตะลึงไปเช่นกันเขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เหมาฉางเฟิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นอู่โม่เป็นคู่แข่งมาโดยตลอดแต่กลับคาดไม่ถึงเลยว่าเหมาฉางเฟิงที่ไม่เคยอยู่ในสายตาจู่ๆจะลุกขึ้นมาแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองและยังเป็นความแข็งแกร่งที่เข้าขั้นน่ากลัวอีกด้วย จนถึงตอนนี้เขาได้ค้นพบว่าเหมาฉางเฟิงที่ตัวเองไม่เคยสนใจมาโดยตลอดกลับน่ากลัวยิ่งกว่าโม่หลายเท่า แข็งแกร่งเกินไปความแข็งแกร่งของเหมาฉางเฟิงไม่ว่าใครก็ไม่อาจมองข้ามได้ ชินเหลียนและซุนจ้งเหยียนพากันตื่นเต้นขึ้นมาอัจฉริยะ คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะแบบนี้อยู่ในเมืองทะเลทรายด้วย เมื่อสิบกว่าปีก่อนเคยมีอัจฉริยะเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองทะเลทรายพรสวรรค์ที่ชายคนนั้นแสดงออก มาเทียบได้กับเหมาฉางเฟิงหรือแม้กระทั่งสูงกว่าด้วยซ้ำซึ่งสำนักดังเฉียงที่เหมาฉางเฟิงอยู่ตอนนี้ก็คือสำนักที่อัจฉริยะผู้นั้นก่อตั้งขึ้น เด็กตระกูลเซินต้องการตัวเขาเซินถูป้าประกาศออกมาโจที่เชื่อฟังเซินถูป้ามาโดยตลอดกลับแสดงท่าทีคัดค้านเป็นครั้งแรกเขาแย้งขึ้นมาอย่างไม่ลังเลไม่ได้ที่ใหญ่เซินถูเด็กนี่ควรเป็นของตระกูลโจไม่อัจฉริยะแบบนี้ตระกูลลัวของเราสิถึงจะเหมาะสมกับเขา แม้ว่าจะเป็นเพียงสตรีที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มแต่ลัวซาก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ทุกคนอย่าทะเลาะกันในความเห็นของข้าเหมาะกับตระกูลเซียวของเรามากที่สุด ในขณะนั้นนักสู้ขอบเขตว่อซวนทั้งหมดต่างก็ถกเถียงกันเพื่อแย่งตัวเหมาฉางเฟิง ปกติแล้วโจและคนอื่นๆจะเชื่อฟังเซินถูป้าแต่ตอนนี้ไม่มีสักคนที่สนใจความคิดของเซินป้าเลย เออเมื่อเห็นพวกเซินถูป้าถกเถียงกันอย่างดุเดือดโจซุนก็พูดขึ้นมาเบาๆว่าข้าคิดว่าอัจฉริยะแบบนี้สมควรจะถูกอบรมเลี้ยงดูโดยสำนักที่มีดาวจะได้กระตุ้นศักยภาพของเขาให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อได้ยินแบบนั้นหลายคนที่กำลังเถียงกับเงินป้าอยู่ก็หยุดและหันไปมองโจซุนแล้วพูดขึ้นมาเป็นเสียงเดียวกันหุบปาก โจซุนย่นคอแล้วยิ้มแห้งๆออกมาแค่แค่ ข้าแค่ล้อเล่นพวกท่านะว่ากันต่อเถอะช่างเถอะข้าจะไม่เถียงกับพวกเจ้าแล้วให้เด็กนั่นเป็นคนเลือกเองเงินถอป้าคิ้วขมวดแล้วพูดขึ้นมาโจยี่เฉินยี่ลัวซาเซียวจ้านเทียนและเลยอลี่เฟิงหันมามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าดี แม้ว่าตระกูลเงินกูจะมีอำนาจมากกว่าตระกูลโจและตระกูลอื่นๆแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสตราบใดที่พวกเขายื่นข้อเสนอดีอดีออกมาแม้แต่เงินป้าก็อาจจะสู้พวกเขาไม่ได้ พวกเขาตัดสินใจไว้แล้วว่าไม่ว่าต้องทุ่มเท่าไหร่พวกเขาก็ต้องแย่งตัวเหมาฉางเฟิงไปให้ได้ตอนนี้เองสายตาที่เซินถูกมองไปที่เหมาฉางเฟิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่อยากจะเชื่อเจ้าเป็นใครกันแน่ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีอัจฉริยะแบบนี้อยู่ในเมืองทะเลทราย ข้านะข้าก็แค่ศิษย์ธรรมดาของสำนักดังเฉียงเท่านั้นเหมาฉางเฟิงยักไหล่และตอบตามตรงศิษย์ธรรมดาเซินถูกูแทบคลั่งอัจฉริยะแบบนี้กลับเป็นแค่ศิษย์ธรรมดาของสำนักดังเฉียงมีแต่ผีเท่านั้นแหละที่จะเชื่อเรื่องนี้ แต่ว่าสามารถอบรมเลี้ยงดูอัจฉริยะแบบนี้ออกมาได้งั้นสำนักดังเฉียงคงไม่ใช่สำนักกระจอกแน่ เมื่อตอนที่ไม่พูดถึงสำนักคังเฉียงเซินกูก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักแต่ตอนนี้เมื่อเหมาฉางเฟิงพูดถึงมันอีกครั้งเซินถูกูจึงไม่อาจมองข้ามสำนักดังเฉียงได้อีกต่อไปสำนักคังเฉียงแห่งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆ ในหมู่ฝูงชนเมื่อเซียวเหยียนได้ยินเหมาฉางเฟิงพูดถึงสำนักคังเฉียงหัวใจของเขาก็สั่นไหวขึ้นมาไม่รู้ว่าสำนักดังเฉียงที่ลึกลับนั่นจะสามารถแก้ไขปัญญาในการบ่มเพาะของข้าได้หรือไม่ ในหัวของเขามีความคิดมากมายพรั่งพรูออกมาแต่ไม่ช้าเขาก็สลัดความคิดนั้นทิ้งไปก่อนจะส่ายหน้าแล้วยิ้มออกมาอย่างขมขื่นข้าคิดอะไรอยู่ ขนาดสำนักที่มีดาวในเมืองยังไม่สามารถแก้ไขมันได้เลยแล้วสำนักในเมืองเล็กๆจะมีวิธีแก้ไขได้ยังไง แม้ว่าสำนักคังเฉียงจะสามารถสร้างอัจฉริยะอย่างเหมาฉางเฟิงขึ้นมาได้แต่เซียวเหยียนก็ไม่คิดว่าเป็นความดีของสำนักคังเฉียงทั้งหมดยังไงซะที่อัจฉริยะถูกเรียกว่าอัจฉริยะก็เพราะพรสวรรค์ที่โดดเด่นของพวกเขาไม่ใช่เพราะคนอื่นหรือขุมกำลังอื่นที่เลี้ยงดูขึ้นมาจนโดดเด่นในความคิดของเขาแล้วเหมาฉางเฟิงเก่งกาจขนาดนี้จะต้องเป็นเพราะพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของเขาส่วนสำนักดังเฉียงก็แค่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือเขาบางส่วนเท่านั้น เซียวเหยียนส่ายหน้าและสลัดความคิดทั้งหมดทิ้งไม่ช้าจิตใจของเขาก็กลับมาเยือกเย็นดังเดิม ใช่ศิษย์ทั่วไปนั่นแหละเหมาฉางเฟิงตอบกลับทำไมข้าพูดความจริงแล้วไม่มีใครเชื่อเลยเนี่ยเซินถูกูหัวเราะอย่างเย็นชาด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเจ้ากลับบอกว่าตัวเองเป็นเพียงศิษย์ธรรมดาธรรมดาของสำนักคังเฉียง เจ้าเห็นว่าข้าโง่หรือไงอัจฉริยะสถานฟ้าเช่นนี้ปรากฏออกมาคนหนึ่งก็ยากพออยู่แล้วดังนั้นจะมีอัจฉริยะแบบนี้มากมายได้อย่างไร แม้ว่าเหมาฉางเฟิงจะพูดความจริงแต่เซินถูกูก็ไม่เชื่อเขาคิดว่าเหมาฉางเฟิงจงใจพูดแบบนี้เพื่อยกระดับสำนักคังเฉียงและให้เขากลัว ช่างเถอะข้าไม่สนใจจะเถียงกับเจ้าเรื่องนี้ตกลงเจ้าจะยังสู้ต่อหรือไม่ เหมาฉางเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงหมดความอดทนเซินถูกูสูดหายใจเข้าลักๆและพูดขึ้นมาเอาสิ ทำไมจะไม่ล่ะเขาเช็ดเลือดที่มุมปากพร้อมกับหรี่ตาลงเล็กน้อยโจชิงหลี่อย่างทุกคนมาโจมตีพร้อมกันเถอะ เขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเหมาฉางเฟิงดังนั้นจึงเรียกคนอื่นๆมาร่วมวงด้วยเป้าหมายของเขาไม่ใช่เพื่อเอาชนะเหมาฉางเฟิงแต่แค่อยากจะเห็นความแข็งแกร่งทั้งหมดของอีกฝ่ายและอยากจะรู้ว่าช่องว่างระหว่างเขากับเหมาฉางเฟิงนั้นห่างกันมากแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเหมาฉางเฟิงท้าพวกเขาทุกคนหรือไง ตอนนี้เขาก็กำลังทำตามที่เหมาฉางเฟิงเรียกร้องอยู่ไง ฮะโจชิงชะงักไปเล็กน้อยแล้วถามอย่างระมัดระวังว่าพวกเราต้องลงมือด้วยเหรอ การต่อสู้กับเหมาฉางเฟิงก่อนหน้านี้ได้ทิ้งรอยแผลไว้ในใจเขา หลี่หยางชำเลืองมองโจชิงก่อนจะก้าวเท้าออกไปอย่างช้าๆพลางกล่าวเสียงเรียบว่ากลัวอะไรพวกเรามีคนเยอะกว่าดังนั้นต้องฆ่าเขาได้แน่ๆ โจชิงเงียบไปสักพักก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดขึ้นได้ ในขณะเดียวกันสหายที่อยู่รอบๆโจชิงและหลี่หยางก็พากันก้าวเท้าออกมาด้วยเช่นกัน ซินเอ๋อเจ้าจะทำอะไรนะเมื่อเห็นเซียวซินเอ๋อเดินออกไปด้วยเซียวเหยียนก็รีบดึงเซียวซินเอ๋อไว้และถามขึ้นมาด้วยความสับสนเจ้าจะตามพวกเขาไปร่วมวงหรือไง เซียวซินเอ๋อเองก็อยากจะลองประมือกับเหมาฉางเฟิงเช่นกันพี่เซียวเหยียนข้าเองก็อยากจะลองประมือกับเขาดูข้ารู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งมากและอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าข้า เซียวเหยียนมองไปที่เซียวซินเอ๋อด้วยความแปลกใจเจ้าพูดจริงหรือคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่เขารู้ดีว่าถึงแม้เซียวซินเอ๋อจะดูเหมือนอยู่ขอบเขตฉีซวนขั้นที่เก้าชั้นต้นแต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนางนั้นกลับเหนือกว่าขอบเขตฉีชวนขั้นที่เก้าชั้นต้นหลายเท่าเผลอๆอาจจะเทียบได้กับนักสู้ขอบเขตฉีชวนขั้นที่เก้าสูงสุดเพราะเหตุนี้เซียวซินเอ๋อจึงไม่ไว้หน้าเซินถูกูหรือพูดง่ายๆก็คือนางไม่เคยเห็นเซินถูกูอยู่ในสายตาหากเซียวซินเอ๋อบอกว่าความแข็งแกร่งของเหมา ฉางเฟิงเหนือกว่านางนั้นนั่นหมายความว่าเหมาฉางเฟิงแข็งแกร่งกว่านักสู้ขอบเขตชวนขั้นที่เก้าสูงสุดงั้นหรือ มันเป็นไปได้จริงๆหรือข้าไม่รู้แต่ข้ารู้สึกอย่างนั้นเซียวซินเอ๋อส่ายหน้าพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจ ตั้งแต่การบ่มเพาะของเซียวเหยียนตกลงมาอยู่ที่ขอบเขตฉีซวนขั้นที่สามโดยไม่ทราบสาเหตุเซียวซินเอ๋อก็ไม่เคยพบใครที่ทำให้นางสนใจจะประมือด้วยไม่มีใครในรุ่นเดียวกันที่เป็นคู่มือของนางได้แม้แต่พวกที่แก่กว่าก็ตามเนื่องจากนางเป็นคน กังวลฉะนั้นจึงไม่ค่อยแสดงฝีมือออกมาเท่าไหร่นี่มันก็นานมากแล้วที่นางร้างราจากการต่อสู้และการปรากฏตัวของเหมาฉางเฟิงได้กระตุ้นความความสนใจของนางขึ้นมาจนทำให้นางรู้สึกคันไม้คันมือ บนใบหน้าของเซียวซินเอ๋อเผยสีหน้าจริงจังออกมาหากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็พรสวรรค์ของเขานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าพี่เซียวเหยียนเลย ถ้าร่างกายของเซียวเหยียนไม่เกิดเรื่องประหลาดขึ้นระดับการบ่มเพาะและความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้คงอยู่ในระดับขอบเขตชวนขั้นที่เก้าสูงสุดไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะสูงกว่านั้น ข้าหรือข้าเป็นแค่ขยะเท่านั้นข้าจะมีพรสวรรค์ได้ยังไง เซียวเหยียนตัวสั่นเล็กน้อยจากนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างขมขื่นครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นแต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นตัวตลกของคนทั้งเมืองใจของเซียวเหยียนเฉยชากับความรู้สึกพวกนี้ไปแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวซินเอ๋อก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีคำพูดของนางได้สะกิดแผลใจของเซียวเหยียนเข้าข้าขอโทษพี่เซียวเหยียนข้าไม่ได้ตั้งใจข้า เซียวซินเอ๋ออธิบายอย่างกังวลเมื่อสังเกตเห็นสีหน้ากังวลและรู้สึกผิดของเซียวซินเอ๋อ เซียวเหยียนก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในใจก่อนจะมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าไม่เป็นไรซินเอข้าไม่เป็นไรพี่ชายของเจ้าไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นแม้ว่าคนทั้งโลกจะหัวเราะเยาะเขากระทั่งตัวเขาเองยังสมเพชตัวเองทว่าเด็กสาวคนนี้กลับคอยเป็นห่วงเป็นใยเขาและคอยดูแลเขาไม่ห่างแล้วแบบนี้เขาจะโมโหอีกฝ่ายได้อย่างไร ใจกลางทุ่งหญ้าเซินถูกูโจชิงและคนอื่นๆต่างเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเหมาฉางเฟิงท่ามกลางบรรยากาศอันตึงเครียด แต่ตอนที่พวกเซินถูกูกำลังจะลงมืออยู่นั้นก็มีเสียงตะโกนดังมาจากทางฝั่งศิษย์สำนักคันเฉียงเดี๋ยว ก่อนทุกคนต่างก็หันไปมองคนที่พูดที่เหมาพี่อย่าสนใจแต่ตัวเองท่านไปแล้วตั้งสองรอบมันควรจะถึงตาพวกเราแล้วไม่ใช่หรือไง จางเหิงหยางแสดงสีหน้าน่าสงสารออกมาและพูดกับเหมาฉางเฟิงว่าให้โอกาสข้าหน่อยเถอะ เขาประสานมือแล้วโค้งตัวให้ท่าทีของเขาดูจริงใจคล้ายกับเด็กผู้ชายตัวน้อยที่อ้อนขอของเล่น เออเหมาฉางเฟิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งถึงแม้ว่าเขาต้องการที่จะสู้ต่อแต่สิ่งที่จางเหิงหยางพูดก็มีเหตุผลเขาสู้ไปแล้วตั้งสองรอบถึงเวลาที่จะให้โอกาสกับจางเหิงหยางและคนอื่นๆบ้าง เมื่อเห็นสีหน้าที่คาดหวังของจางเหิงหยางเหมาฉางเฟิงก็เงียบไปพักหนึ่งจากนั้นก็พูดอย่างจำยอมว่าเฮ้ออไม่มีทางเลือกแล้วสินะก็ได้เจ้ามาสิ เมื่อพูดจบเหมาฉางเฟิงก็หันหลังแล้วเดินไปหาอู่โม่และศิษย์สำนักดังเฉียงคนอื่นๆโดยไม่สนใจเซินถูกูและคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลัง ใบหน้าของเซินถูกูโจชิงและคนอื่นๆต่างบิดเบี้ยวจนดูไม่ได้ความรู้สึกโกรธแค้นปะทุขึ้นมามากกว่าเดิมราวกับจะแผดเผาหัวใจของพวกเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่าน